ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil เด็กที่มีความขี้อายไม่กล้าที่จะไปสั่งอาหารกิน เด็กที่มีแฟนคลับทุ่มเงินกว่า เจ็ดสิบแปด ล้านเพื่อที่จะไปกระทบไหล่ เด็กที่เป็นเจ้าพ่อซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้ที่ดังไกลไปทั่วโลก สำหรับนักแสดงคนนี้ทุกผลงานคือจุดเปลี่ยนในชีวิตที่เปิดโอกาสทำให้เขาเติบโต และเขาคนนี้ก็คือพัคซอจุน พัคซอจุนในวัยมัธยมคือเด็กขี้อายนะครับไม่กล้าที่จะคุยกับใคร ในบทสัมภาษณ์หนึ่งของสำนักข่าวในปี สองพันสิบเจ็ด พัคซอจุนได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ผมไม่กล้าแม้แต่จะไปสั่งอาหารที่ร้าน เพราะผมขี้อาย เด็กขี้อายคนนี้เลยตัดสินใจท้าทายตัวเองครั้งใหญ่ ด้วยการสมัครเข้าร่วมชมรมแอนิเมชันของโรงเรียน งานแรกของเขาก็คือการแต่งตัวคอสเพลย์ในเทศกาลงานศิลปะของโรงเรียน ครั้งแรกที่ผมแสดงผมไม่ได้กลัวผู้ชมเลย ผมเองก็รู้สึกเซอร์ไพรส์ตัวเองเหมือนกัน พัคซอจุนได้กล่าวในบทสัมภาษณ์ของเขา การแสดงครั้งแรกไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด พัคซอจุนก็เลยเลือกที่จะสานต่อความสามารถทางด้านการแสดง และไปสมัครเรียนที่สถาบันการแสดงตอนเรียนมัธยมปลาย หลังจากนั้นเขาก็ใช้ชีวิตในฐานะนักเรียนทั่วไป ทำงานพาร์ทไทม์ เรียนพิเศษ และสอบเข้าคณะละครมหาวิทยาลัยแห่งชาติคยองพุก เมื่อเวลาและโอกาสมาถึง ในปี สองพันสิบสอง พัคซอจุนในวัย ยี่สิบสี่ ปี ก็ได้เดบิวต์ในฐานะนักแสดงครั้งแรกผ่านบทบาทของชีอู หนึ่งในสมาชิกไอดอลวงอีเดน จากซีรีส์ Dream High คาแรคเตอร์ของชีอู คือหนุ่มเจ้าชู้ที่ส่งเข้าไปในโรงเรียนศิลปะแห่งหนึ่ง ถึงแม้จะเป็นการแสดงครั้งแรก แต่พัคซอจุนก็เล่นได้อย่างธรรมชาติ ทั้งยังได้โชว์ความสามารถร้องและเต้นด้วย เรื่องแรกผ่านไป เขาก็มีผลงานต่อเนื่องนะครับ แต่เรื่องที่ทำให้ใครหลายคนรู้จักนักแสดงพัคซอจุนมากขึ้นก็คือเรื่อง Kill Me Heal Me เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่เขาได้ประกบคู่กับจีซองนักแสดงมากความสามารถ รวมถึงเรื่อง She Was Purdy ซีรีส์โรแมนติกที่พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ของเพื่อนสนิทที่แอบรักกัน และบทดูมันในซีรีส์แนว Comedy of Age และเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นในบทหนุ่มดอกไม้แห้งฮาวารังจากซีรีส์ฮาวารังในปี สองพันสิบหก และก็มารับบทโกดงมันนักมวยผู้ไล่ล่าความฝันจากซีรีส์ Fight for My Way ปี สองพันสิบเจ็ด จริงๆแล้วผลงานในช่วงแรกบนเส้นทางการแสดงของพัคซอจุน รวมถึงบทบาทของเขาในปัจจุบันด้วย บางเรื่องเขาก็เป็นพระเอก บางเรื่องก็เป็นพระรอง และบางเรื่องก็เป็นเพียงแค่ทีมนักแสดงนำเท่านั้น สำหรับพัคซอจุน เขามองว่าการแสดงคือการถ่ายทอดอารมณ์ ดังนั้นเขาเลยคิดว่าทุกบทบาทก็มีความสำคัญที่จะเล่าเรื่องของพวกเขาเอง ผมคิดว่าผมไม่จำเป็นต้องเป็นดาวเด่นในฉากใดฉากหนึ่งเสมอไป ผมคิดว่าการแสดงเป็นเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์มากกว่าสิ่งที่เรากำลังแสดง ดังนั้นคุณจำเป็นที่จะต้องเข้าใจตัวละครอื่น และตอบกลับพวกเขา นั้นถึงทำให้ฉากและงานเหล่านั้นดูมีชีวิต ซาจังนิมหัวเกาลัดที่พาอินเทวอนดังไกลระดับโลก และเป็นบทบาทที่ทำให้พัคซอจุนเติบโตได้ไปอีกขั้น อีเทวอนคลาสเป็นซีรีส์เกาหลีที่รีเมคจากเว็บตูนชื่อเรื่องเดียวกัน แม้เส้นเรื่องจะเหมือนกัน แต่พัคซอจุนก็ถ่ายทอดชีวิตของพัคเซรอย เด็กหนุ่มที่สู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับครั้งแล้วครั้งเล่า แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้สู้กับอำนาจ สู้กับทุนนิยม และสู้กับตัวเองจนเป็นเจ้าของร้านอาหารย่านอินแทวอนได้สำเร็จ และอาจจะเป็นเพราะซีรีส์เรื่องนี้ได้พูดแทนความรู้สึกของมนุษย์เงินเดือน คนทำงาน คนที่กำลังเจอปัญหาในชีวิตได้เป็นอย่างดี เลยทำให้อิแทวอนคลาสดังไกลไปทั่วโลก ถึงจะจำเนื้อหาซีรีส์ไม่ได้หรือชื่อตัวละครไม่ได้ แต่คิดว่าคุณอาจจะเคยเห็นภาพโปสเตอร์ซีรีส์ที่มีผู้ชายตัดผมทรงเกาลัดอยู่บ้าง ข้อมูลจาก Nielsen Korea ปี สองพันยี่สิบ ระบุว่า Itaewon Class เป็นซีรีส์ที่มีเรตติ้งสูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของช่อง เจ ที บี ซี และสูงเป็นอันดับสองของรายการโทรทัศน์เกาหลี ด้วยเรตติ้งตอนสุดท้ายที่สูงถึง สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากผู้ชมทั่วโลก และสามารถครอบครองใจผู้ชมจากเกาหลีด้วยเรตติ้ง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลาที่มีผู้ชมเข้าชมสูงสุด ในงานแถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์เรื่องนี้ พัคซอจุนบอกว่าเขาอยากจะถ่ายทอดความเป็นพัคเซรอยในบทของเขาเอง แม้ว่าแฟนๆบางคนอาจจะรู้จักพัคเซรอยมาก่อนแล้ว มีแฟนๆมากมายนะครับที่รู้จักพัคเซรอยจากเว็บตูนแล้วมาดูซีรีส์เรื่องนี้ แล้วสำหรับพวกเขาเขาก็มีภาพลักษณ์ของพัคเซรอยในแบบของพวกเขาเอง เช่นเดียวกันกับผมผมก็มองเห็นพัคเซรอยผ่านมุมมองของผมเหมือนกัน ผมเลยต้องการแสดงเป็นพัคเซรอยที่ผสมความเป็นตัวผมลงไปด้วย พัคซอจุนได้กล่าวเอาไว้ ขณะเดียวกันในฐานะผู้ชมก็ต้องยอมรับนะครับว่าพัคเซรอยทำให้ชื่อนักแสดงพัคซอจุนได้รับความนิยม และเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตการทำงานด้านการแสดงของเขาเลยทีเดียว แต่มุมมองของนักแสดงบทสัมภาษณ์จากนิตยสาร Esquire Korea พัคซอจุนได้บอกว่าพัคเซรอยก็มอบบทเรียนในชีวิตที่ทำให้เขาเติบโตไปพร้อมกับตัวละครตัวนี้ด้วยเช่นกัน ตอนแรกผมไม่ได้เป็นคนที่สนใจประเด็นสังคมเท่าไหร่ แต่พัคเซรอยไม่ได้เป็นคนแบบนั้น ระหว่างการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้ ผมคิดถึงเรื่องนี้มากขึ้น ในขณะที่พัคเซรอยเติบโตในซีรีส์มากขึ้น ตัวผมเองก็ได้เติบโตและพัฒนาไปด้วยเช่นกัน ไม่เพียงแต่แฟนซีรีส์จะเอาคำพูดของพัคเซรอยมาเป็นแรงบันดาลใจในชีวิต แต่พัคซอจุนเองก็มีคำพูดประทับใจในตัวละครตัวนี้ ที่ทำให้เขาต้องกลับมาทบทวนชีวิตการทำงานของเขาที่ผ่านมาอีกด้วย คำพูดนั้นคือคำพูดของพัคเซรอยในวันที่เขารู้สึกหมดหวัง หมดหนทางที่จะไปต่อ แต่ก็ยังฝันถึงอนาคตที่ดีกว่า ไม่ว่าความอยุติธรรมหรือใครหน้าไหนก็ไม่อาจจะรุกรานชีวิตที่ผมเลือกได้เอง อยากจะศรัทธาอะไรก็ไม่มีผลตามมา ผมอยากจะใช้ชีวิตแบบนั้น พัคเซรอยได้พูดในอิเทวอนคลาส พัคซอจุนได้เล่าในงานแถลงข่าวว่า ประโยคนี้ทำให้เขากลับมานึกถึงชีวิตความเชื่อความศรัทธาของพัคซอจุนว่า บางครั้งก็ต้องยืนหยัดในบางอย่างเพื่อตัวเองบ้าง เมื่อซีรีส์ออกอากาศครบทุกตอนแล้ว พัคซอจุนเขียนถึงพัคเซรอยผ่านแคปชั่นในอินสตาแกรมส่งท้ายไว้ว่า ตั้งแต่ทำงานวันแรกจนถึงตอนนี้ ส่วนใหญ่ละครที่ผมมีโอกาสแสดงจะเป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้มาตลอด มันยิ่งทำให้ผมอยากจะลองงานแนวอื่น ผมก็ไม่อยากจะพลาดความสุขในการทำงานแนวนี้ ตั้งแต่ซีรีส์ What's Wrong with Secretary Kim จบ ผมก็เลือกที่จะปฏิเสธแนวโรแมนติกคอมเมดี้ ผมชอบผลงานแนวนี้นะ และผมก็ทำได้ ไม่ใช่ว่าไม่อยากจะทำ แต่ผมอยากจะลองทำงานแบบอื่นบ้าง ขณะที่ข้อมูลจาก Hello Pop อธิบายเพิ่มเติมว่า พัคซอจุนยกตัวอย่าง Concrete Utopia และขยองซอมครีเจอร์ผลงานการแสดงสองเรื่องล่าสุดของเขาว่าแตกต่างจากผลงานเรื่องอื่นๆที่ผ่านมาตลอด สิบสอง ปีในวงการบันเทิงของนักแสดงคนนี้ จะเห็นว่านั่นเป็นแนวที่แตกต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิง ผมไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่ผมคงจะเลือกผลงานที่ดูน่าสนใจ นี่เป็นสิ่งที่ผมคิดในวันนี้ แต่ถ้ามีสายงานโรแมนติกและคอมเมดี้ที่ดี ผมก็คงตอบรับเล่น ทุกผลงานคือประสบการณ์ใหม่และจุดเปลี่ยนชีวิตของเขาเลยก็ว่าได้ พัคซอจุนคือนักแสดงที่อยู่ในวงการบันเทิงมากกว่า สิบ ปี ผ่านมาแล้วหลายบทบาท ทั้งเด็กหนุ่มผู้ไล่ล่าความฝัน เจ้าของร้านทันบัมสู้ชีวิต ประธานบริษัทสุดเท่และอีกมากมาย บทสัมภาษณ์จากนิตยสาร The Bill Korea ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด พัคซอจุนได้ให้สัมภาษณ์ว่าทุกผลงานที่เข้ามาคือจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตการแสดงของนักแสดงพัคซอจุน เวลาผมให้สัมภาษณ์บางครั้งผมก็นึกว่าผลงานไหนที่เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของผม แต่ผมคิดว่าทุกผลงานเป็นจุดเปลี่ยนสำหรับผมหมดเลย เพราะความคิดของผมเปลี่ยนไปตามเนื้อเรื่องและการทำงานกับคนอื่นๆ บางเรื่องก็ประสบความสำเร็จมาก บางเรื่องก็ประสบความสำเร็จน้อย ตามสถิติต่างๆ แต่อย่างไรก็ตามทุกผลงานที่ผมเล่นนั้น มอบโอกาสให้ผมได้เติบโตและเจอประสบการณ์ใหม่ๆ ในบทสัมภาษณ์เดียวกันนะครับ เขายังพูดถึงชีวิตวัย ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาของเขาอีกว่า ก่อนหน้านี้เขาคิดว่าแค่ทำงานก็มีความสุข แต่วันนี้เขาจะต้องเก่งและมีความสามารถหลายๆด้าน แทนที่จะบอกว่าผมเป็นนักแสดงต่อไป ผมอยากจะปล่อยให้ผมได้ใช้ชีวิต ไม่มีใครรู้อนาคต การแสดงอาจจะไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิต ผมก็ยังสงสัยอยู่ว่า สิบ ปีข้างหน้าชีวิตผมจะเป็นอย่างไร แต่เราเชื่อว่าต่อให้พัคซอจุนจะอยู่ในบทบาทไหน แฟนๆก็ยังคงรักและสนับสนุนเขาอยู่เสมอ เพราะในฐานะนักแสดงเขาคือนักแสดงที่มีคุณภาพ นักแสดงที่อยากจะให้ผู้ชมรู้สึกอิน เติบโต และเรียนรู้ไปกับคาแรคเตอร์ที่เขาสวมบทบาท ครั้งหนึ่งในงานแถลงข่าวซีรีส์ Itaewon Class พัคซอจุนบอกว่าในฐานะนักแสดง เขาอยากจะให้ช่วงเวลา สอง ชั่วโมงที่ผู้ชมเลือกมาดูละครที่เขาแสดงนั้น มีคุณค่าและมีความหมาย ขณะเดียวกันเขาก็จะตอบแทนความรักแฟนคลับด้วยผลงานที่ดีขึ้นต่อไปในอนาคต ด้วยเหตุผลนี้นะครับ การมาร่วม Exclusive Fan Meeting บางคนจึงยอมจ่ายไปถึงหลัก สิบ ล้าน น่าจะเป็นช่วงเวลาที่มีความหมายและแสนพิเศษระหว่างพัคซอจุนกับแฟนคลับ ที่จะอยู่ในความทรงจำของเขาไปอีกนานแสนนาน และเรื่องราวของพัคซอจุนก็นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับ Mushroom Spoil ด้วยนะครับ